วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของประเทศที่ ไม่มีกองทัพ ถ้าความก็คือในการ เลือกตั้งครั้งนี้ หลายๆพรรคการเมืองมีนโยบายต่างๆที่ พูดถึงเกี่ยวกับ กองทัพในหลายๆพรรคเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่มีนโยบายไหนที่มันสั่นสะเทือน กองทัพได้มากเท่ากับนโยบายการยกเลิกการเกณฑ์ทหารโดยเฉพาะ พรรคก้าวไกลมันก็ นโยบายนี้มันอาจจะทำให้ผู้ที่มีอำนาจโดยเฉพาะทางฝ่ายขวาหรือผู้นำทางกองทัพ อาจจะหวั่นๆหรือว่าท้อใจตัดพ้อถึงความสำคัญของกองทัพ อะไรก็แล้วแต่ นี่ไม่ใช่ประเด็นของสำคัญนะถึงแม้ว่ากองทัพจะประกาศว่าวางตัวเป็นกลางในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ตาม มองมุมกลับกันมองเลยไปถึงการยกเลิกเกณฑ์ทหาร ถ้า ไม่มีกองทัพ มันจะเป็นยังไง ประเทศมันจะอยู่รอดไหมมันจะมีแนวทางในการดำเนินนโยบายด้านความมั่นคงอย่างไรบ้าง แรงบันดาลใจ inspiration ก็มาจากเล่มนี้เล่มเดิม เคยพูดรอบหนึ่งอยู่ใน คลิป ไปงานหนังสือมา พูดถึงการที่ ประเทศไม่มีกองทัพ ตัวอย่างที่คลาสสิกหรือว่าแบบว่า ชอบใช้กันแพร่หลายมากที่สุดก็คือ คอสตาริกา เราจะได้ยินคอสตาริกาในเรื่องของที่เป็นประเทศที่ยกเลิกกองทัพ หรือว่ามักจะเป็นประเทศมักจะโดนล้อบ่อย เรื่องแบบใส่อิโมจิหรือว่าธงชาติที่มันคล้ายๆกันแค่สลับสี อะไรประมาณนี้เพราะว่าคอสตาริกามีการยกเลิกการเกณฑ์ทหารรวมถึงการยกเลิกกองทัพ ออกไปจาก สารระบบเลยการยกเลิกกองทัพแบบมันบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ฉบับล่าสุดในปี 1949 เนาะกล่าวถึงไว้ในยกมาคือมาตรา 12 มาตรา 12 ของรัฐธรรมนูญของคอสตาริกาแปลเป็นไทยแบบไม่ต้องภาษาตามกฎหมายเนาะกฎหมายมาตรา 12รัฐธรรมนูญมาตรา 12 กล่าวไว้ก็คือ กองทัพ ในสถาบันที่ถาวรนะถูกยกเลิกซึ่งจะให้มีกองกำลังตำรวจที่จำเป็นในการตรวจตาและรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนกองกำลังทางทหารสามารถจัดได้ภายใต้ข้อตกลงภาคพื้นทวีปหรือเพื่อป้องกันประเทศเท่านั้นไม่ว่ากรณีใดๆ พวกเขาจะต้องอยู่ภายใต้อำนาจของพลเรือนเสมอ พวกเขาไม่สามารถพิจารณาหรือแถลงหรือเป็นตัวแทนเป็นรายบุคคลโดยภาพรวม ชัดเจนเนาะว่ารัฐธรรมนูญนี้ พูดถึงว่ายกเลิกแล้วก็ให้มีตำรวจในการตรวจตารักษารวมทั้งมีข้อตกลงเพื่อป้องกันประเทศเท่านั้น เนาะแล้วอีกประการหนึ่งก็คือเขาต้องอยู่ภายใต้พลเรือน เสมอ ทีเนี้ยเราจะมาดูกันถึงแบบว่า องค์ประกอบของประเทศที่ไม่มีกองทัพแบบคร่าวๆแล้วก็ที่มาของคอสตาริกาในการที่ไม่มีกองทัพเนาะ แล้วก็การดำรงอยู่ของประเทศที่ไม่มีกองทัพนั่นน่ะมันเป็นอย่างไร อย่างแรกก็คือประเทศที่ไม่มีกองทัพ อย่างแรกเราจะมาพูดถึงมูลเหตุสาเหตุของการที่ ประเทศใดประเทศหนึ่งนั้นน่ะมันไม่มีกองทัพเนาะอย่างแรกก็คือ อำนาจ เป็นสาเหตุโดยธรรมชาติถ้าอำนาจเราสามารถแบ่งได้เป็นหลายๆประเภทตามการมองเห็นตามการจำแนกเนาะว่า อำนาจมันสามารถแบ่งไปได้หลายๆอย่าง แต่เพื่อให้ง่ายในการเข้าใจ ผมจะแบ่งเป็นตาม เขาเรียกว่าอะไรตามลักษณะของอำนาจละกันลักษณะอำนาจมันมีหลายประเภทเนาะลักษณะอำนาจที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันจะง่ายต่อการอธิบายก็คืออำนาจที่จับต้องได้กับอำนาจที่จับต้องไม่ได้คนมักจะรู้จักในแบบว่า hard power กับ soft power เนาะคนจะรู้จักอย่างหลังเนาะ แต่สิ่งที่เราจะมาพูดก็คืออย่างแรกก็คือ hard power เป็นอำนาจอย่างแข็ง เป็นอำนาจที่ สามารถมองเห็นได้จับต้องได้อย่างแรกก็คือประชากร เขตแดนพื้นที่ขนาดเศรษฐกิจ และขีดความสามารถทางการทหารนี่ก็แบ่งแบบง่ายๆเลย ก็คือประเทศที่ไม่มีกองทัพมักจะมีในลักษณะ ทางอำนาจอย่างประชากรเขตแดนพื้นที่ขนาดเศรษฐกิจขีดความสามารถเนี่ยมันจะทำให้ขีดความสามารถของทางการทหารของแต่ละประเทศแบบ มันถดถอยหรือมันไม่เอื้อต่อการมีกองทัพหรือว่ากองกำลังที่มันเข้มแข็งเนาะอย่างจำนวนประชากร พื้นที่ขนาดเขตแดน ขนาดเศรษฐกิจ อะไรทำนองนี้นะนี่คือสาเหตุแรก ของการไม่มีกองทัพสาเหตุหนึ่งก็คือสาเหตุโดยการกระทำของมนุษย์เองก็คือคนในรัฐนั้นน่ะ ไม่ได้ต้องการให้มีกองทัพ ซึ่งหลายๆสาเหตุโดยรวมๆมันจะมักมาจากความขัดแย้งภายใน ที่กองทัพนั้นน่ะเป็นศูนย์กลางในความขัดแย้งเหล่านั้น ที่ทำให้กองทัพนั้นน่ะถูกยกเลิกถูกแบนไม่ให้มันมีอย่างที่สองก็คือประเภทของ กองกำลังในการรักษาดินแดน ซึ่งประเทศ ที่ไม่มีกองทัพอ่ะ อย่างน้อยๆมันก็มีกองกำลังในการปกป้องรักษาดินแดนหรือรักษาความสงบเรียบร้อยอย่างแรกก็คือประเทศที่ไม่มีกองกำลังเลยในหลายๆประเทศอ่ะมันจะ มักจะใช้กองกำลังอาสา หรือตำรวจในการตรวจตารักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน นี่อย่างแรก อย่างที่สองก็คือประเทศ ที่ยังคงมีกองกำลัง ประเทศที่ยังคงมีกองกำลังก็คือตำรวจ หรือกองกำลังที่ถูกตั้งมาอยู่ภายใต้พลเรือน สองอย่างนี้แต่ละประเทศมันจะมีไม่เหมือนกัน คือทั้งสองอย่างเนี่ย มีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศนั้นๆ ความปลอดภัยของประชาชนรวมถึงเขตแดน การปกป้อง ประมาณนี้ อย่างที่สามก็คือ แล้วจะอยู่กันยังไงล่ะ ถ้าสำหรับประเทศที่มันไม่มีกองกำลังแล้วอ่ะ มัก จะมีข้อตกลงกับ อดีตเจ้าอาณานิคม หรือว่าประเทศมหาอำนาจ ที่มีศักยภาพทางทหารที่เหนือกว่าในการ ปกป้องเขตแดนหรือรัฐนั้นๆ หมายความว่าไงหมายความว่า ประเทศที่ไม่มีกองกำลังอ่ะในโลกใบเนี้ย มักจะเป็นอดีตเจ้ามักจะเป็นอาณานิคมของชาติอื่นๆมาก่อน ก็คือก่อนได้รับเอกราชก็จะมีข้อตกลงกับอดีตเจ้าอาณานิคมในการ อารักขาดูแลความสงบเรียบร้อย หรือว่า อาจจะไม่ใช้อย่างนี้อาจจะเป็น ข้อตกลงกับประเทศต่างๆในการ ป้องกันก็คือข้อตกลงกับเขาให้เขาอ่ะมาช่วยดูแลความสงบเรียบร้อย ประมาณนี้มัน พูดถึงกองทัพความมั่นคงมันไม่ได้มีแค่เรื่องการปกป้องเขตแดนจากแบบ ประเทศภายนอก ไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปเพราะว่า ความมั่นคงอะไรอ่ะมันถ้าเรารวมมันก็รวมด้วยถึง ปราบปรามยาเสพติดก่อการร้ายหรือว่า อาชญากรรมร้ายแรงต่างๆมันก็อยู่ในส่วนของ part ของความมั่นคงด้วยอย่างที่สองก็คือประเทศที่ยังคงมีกองกำลังประเทศเหล่านี้ก็คือมีกองกำลังหรือ กองกำลังตำรวจหรือกองกำลังที่จัดตั้งอยู่ภายใต้พลเรือนภายใต้คำสั่งของพลเรือนซึ่งตัวอย่างของเราที่จะพูดก็คือคอสตาริกาคืออย่างที่เรากำลังจะพูดอยู่งั้นเรามาพูดถึงตัวอย่างของคอสตาริกากันเนาะ คอสตาริกานั้นน่ะเส้นทางมาถึงการยกเลิก กองทัพได้อย่างไรก่อนหน้านั้นคอสตาริกาก่อนการยกเลิกกองทัพในช่วง 1920 1930 เนี่ย หรือก่อนหน้านั้นเป็นต้นมาก่อนหน้านั้นคอสตาริกาถูกขนานนามว่า เป็นสาธารณรัฐกล้วย Banana Republic ซึ่งคำเนี้ยมันมาจากของมันคำนี้มันมาจากวิลเลียม ซิดนีย์ พอตเตอร์หรือว่านามปากกาว่าโอเฮนรี่ซึ่งเป็นนักเขียนของอเมริกันเนาะ ซึ่งคำเนี้ยเมื่อนำมาถูกใช้ในทางการเมืองมันจะแปลว่า ประเทศ ที่พึ่งพิงการส่งออกของเพียงอย่างเดียวอ่ะ เศรษฐกิจจะอยู่ได้เพราะสิ่งนี้อย่างเดียว ซึ่งคอสตาริกาเป็น Banana Republic เพราะว่าเป็นประเทศที่พึ่งพิงการส่งออกผลไม้เพียงอย่างเดียวซึ่ง บริษัทยักษ์ใหญ่อ่ะที่ ผลิตผลไม้ก็คือ United Fruit Company เป็นบริษัทข้ามชาติของ สหรัฐอเมริกาซึ่งบริษัทเนี่ยมีการแทรกแซงการเมืองภายในกลุ่ม ประเทศอเมริกากลางมีการรับเงินใต้โต๊ะการ รับเงินใต้โต๊ะนักการเมืองทหารรวมทั้งการขูดรีด แรงงานใช้เขาเต็มที่แล้วก็กลุ่มอีลีท ของคอสตาริกาก็มีความร่วมมือกับทหาร โบสถ์ พรรคคอมมิวนิสต์อาจจะเหลือเชื่อว่าเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ได้ นั่นก็เพราะว่าแปลว่ามันก็เพราะว่ากลุ่ม elite มีข้อตกลงกับคอมมิวนิสต์ในการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองเพื่อให้เอื้อประโยชน์ต่อ elite ซึ่งออกมาในชื่อ หลักประกันทางสังคม ผู้ที่ ประกาศหลักประกันทางสังคมก็คือประธานาธิบดีราฟาเอล อังเคล กาเดรอน กวาเดีย ซึ่ง จุดแตกหักมันมาจากการเลือกตั้งในปี 1948 ที่พรรคฝ่ายค้านชนะการเลือกตั้งโดยแคนดิเดตชื่อ โอติลิโอ อูลาเต้บังโก ก็ชนะราฟาเอล กันเดรอนที่พูดไปเมื่อกี้นั่นแหละ ซึ่งการเลือกตั้งที่ออกมาทั้งสองฝ่ายอ้างว่า ตัวเองเป็นผู้ชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้แล้วก็กล่าวหาอีกฝ่ายว่าเป็นคนโกงการเลือกตั้ง ซึ่งศาลของการเลือกตั้งของคอสตาริกาพิจารณาให้ อูตาเล่ได้เป็นประธานาธิบดีแต่การเดรอน ไม่พอใจแล้วก็ยื่น คัดค้านการเลือกตั้งต่อสภาซึ่ง พรรคของเขาก็เป็นเสียงส่วนใหญ่ในสภาซึ่งมันยับยั้งผลการเลือกตั้งได้สำเร็จ ฟางเส้นสุดท้าย ของสงครามมันเกิดจากตรงนี้เราเรียกว่าสงครามกลางเมืองคอสตาริกา ซึ่งผลสรุปบทสุดท้ายของสงครามนั้นจบในเวลา1เดือน สั้นมากเพียงแค่1เดือนเท่านั้น ด้วยชัยชนะของ ฝ่ายกบฏ ที่มีต่อฝ่ายรัฐบาล กับกองทัพอันเหลวแหลกปวกเปียก ผู้นำของฝ่ายกบฏที่สำคัญก็คือ โคเซ่ ฟิเกเรส เฟเร ซึ่งเป็นนักธุรกิจและก็มีความสัมพันธ์ เกี่ยวกับการต่อต้าน รัฐบาลของคอสตาริกาในช่วงนั้น กลายมาเป็นผู้นำเฉพาะกาลและก็ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ มันมีความน่าสนใจก็คือในการยกเลิก กองทัพอย่างเป็นทางการที่เราพูดถึงมาก่อน ช่วงตลอดมาเนาะ กลับมามองที่ไทยก็คือ การที่ประเทศไทยมันยังไม่มีกองทัพ แน่นอน มันเป็นไปได้ยากและมันจะเป็นไปไม่ได้ แน่นอนเพราะว่า มันไม่น่าแปลกเพราะว่า นโยบายพรรคต่างๆไม่ได้มีพรรคไหนนะที่จะยกเลิกกองทัพ ไม่มี บอกตรงนี้ก่อน แล้วก็การปฏิรูป กองทัพและก็การยกเลิกการเกณฑ์ทหารเป็นประเด็นที่เด่นชัดที่สุดในนโยบายในครั้งนี้แน่นอนว่าประเทศไทยยังไงทหารก็ยังคงมีความสำคัญอยู่ เพราะว่าภูมิรัฐศาสตร์ของไทย ไม่ได้เอื้อ ต่อการที่ประเทศเราจะเป็นประเทศที่ปลอดกองทัพเพราะว่า ใกล้มหาอำนาจ จีน อินเดีย หรือแม้แต่กองกำลังสหรัฐที่รายล้อมอยู่แปซิฟิกหรือใกล้สุดก็ฟิลิปปินส์ ไม่ได้เอื้อเพราะว่าโดยไปแล้วว่าประเทศส่วนใหญ่ที่มีกองทัพอ่ะมันไม่มีกองทัพเนาะเป็นประเทศเล็กๆหรือว่าประเทศที่ยกเลิกกองทัพมันเป็นประเทศที่ไม่ได้มีความสำคัญ ต่อภูมิรัฐศาสตร์ ในการขับเคี่ยว กันระหว่างมหาอำนาจไม่ได้นัยสำคัญขนาดนั้นเพราะว่ายังไงอ่ะประเทศขนาดเล็กอ่ะแต่อาจจะบอกว่าสิงคโปร์ มีกองทัพเพราะภูมิรัฐศาสตร์มันไม่ได้เอื้อไงอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า สิงคโปร์ เป็นประเทศขนาดเล็กก็จริงศักยภาพ เรื่องคนอะไรมันไม่ได้ขนาดนั้นแต่ภูมิรัฐศาสตร์ มันต้องบีบให้สิงคโปร์ต้องมีกองทัพ แต่การที่มันมีกองกำลังมากๆอ่ะ ถ้าพูดถึงกองทัพถ้ามีกองถึงมีแต่การที่มีกองกำลังมากๆอย่างเดียว ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์สักเท่าไหร่มากในศักยภาพของกองทัพอ่ะเนาะ เพราะฉะนั้นการกำหนดยุทธศาสตร์ ที่ชัดเจนของกองทัพจึงเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าเราก็เห็นปัจจุบันนี้ว่า เรารู้หรือว่า ยุทธศาสตร์ที่มันชัดๆเป้งๆของกองทัพมันคืออะไรอาจจะมองว่ามันเหมือนแบบว่านี่คือความลับของกองทัพเหรอ ประชาชนในฐานะผู้เสียภาษียัง รู้ไม่ได้เหรอน่าจะเป็นคำถามที่มันย้อนกลับมาอีกทีซึ่งถ้ามองตามความเป็นจริงสุดท้ายการปฏิรูปกองทัพ จำเป็นต้องทำ ด้วยความเกมภูมิรัฐศาสตร์ จีนสหรัฐที่มันมีความสำคัญ ถ้าอย่างดูที่สงครามยูเครนกับรัสเซียเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดที่สุด จากกองทัพของรัสเซียที่มันมีปัญหาเละเทะของกองทัพ มากมายการทุจริต หรือว่าการใช้อำนาจ อะไรแบบเนี้ยมันนี่เป็นเหตุเล็กๆมาที่ทำให้สงครามมันยังยืดเยื้อต่อไปเรื่อยๆเหมือนกับคอสตาริกาที่เราพูดถึงนี่แหละว่า สุดท้าย คอสตาริกาที่มีสงครามกลางเมือง จบภายใน1 เดือนโดยฝ่ายกบฏกองทัพนี่ กระจอกยิ่งกว่าอะไรอีกนะด้วยความนับถือด้วยความเคารพจริงๆก็ตามชื่อหนังสือตาม inspiration เลย Transform or Die ไม่เปลี่ยนก็ตายอย่างเดียวเหมือนกับตัวอย่างของเราที่เหมือนคอสตาริกาเลยเนาะว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวกองทัพก็จะถูกลบทิ้งไปจาก หน้าประวัติศาสตร์ก็เป็นไปได้และอีกประเด็นที่สำคัญก็คือการที่จะดำเนินขับเคลื่อนในการปฏิรูปกองทัพได้ผู้ขับเคลื่อนนโยบาย ถ้าเราพูดก็คือเป็นผู้ขับเคลื่อนนโยบาย ทางการเมืองผู้ขับเคลื่อนนโยบายทางการเมืองก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะปฏิรูปกองทัพตามกำหนดยุทธศาสตร์เราอาจจะมองว่ายุทธศาสตร์กองทัพต่อไปมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้1 2 3จัดมาให้ชัดเจน แล้วยิ่งสถานการณ์ การเมืองระดับระหว่างประเทศที่มันร้อนแรงเราต้องมาดูตัวเองแล้วว่า กองทัพไทย จะเอายังไงกันต่อดีเผลอๆถ้ามันมีสงครามใครจะรับประกันอะไรคุณได้ถ้ามันมีสงครามจริงๆ ก็อย่าให้มันเหมือนช่วงที่แล้วมาที่คิดอยากจะปฏิรูปกองทัพแล้วพอตัวเองมีอำนาจแล้วก็ลืมแล้วก็ไม่ได้รับความสนใจ แล้วก็ลืมไปตามกาลเวลาแต่ในส่วนตัวก็คิดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจริงๆก็ได้แต่ความเกิดขึ้นจริงๆสังคมก็ต้องกระตุ้นนะกระตุ้นด้วยตัวของมันไปเรื่อยๆนะว่าการปฏิรูปกองทัพการปฏิรูปกองทัพใดๆก็ตามมีความสำคัญอย่างมากนอกจากว่าจะทำให้องค์กร มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วมันก็ยังจะทำให้มัน confirm เรื่องความมั่นคงได้อีกด้วย ก็ถือว่ากองทัพคอสตาริกาก็ถือว่าเป็น case study คลาสสิกตลอดกาลอีกประเทศหนึ่งก็คือ ปานามาที่ยกเลิกกองทัพเนาะปานามาก็มีปัญหาเรื่องรัฐประหารกับเรื่อง drug state ที่ผู้นำค้ายา